สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับช่อง RKO Studio คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของผมแล้ว เรื่องราวมวยปล้ำที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ก็คือเรื่อง เส้นทางการได้แชมป์โลกของท่านหัวหน้าเผ่า Roman Reigns
Screw you! You're fired!
สมัยที่ 1 WWE Champion ย้อนกลับไปในปี 2015 เซธ โรลลินแชมป์ WWE ในตอนนั้น ได้รับอาการบาดเจ็บทำให้แชมป์นั้นว่างลง จึงต้องมีการจัดทัวร์นาเมนต์เพื่อหาแชมป์คนใหม่ และคู่สุดท้ายก็ได้เจอกันในศึก Survivor Series ปี 2015 เป็นการเจอกันของอดีตกลุ่มสมาชิก The Shield นั่นก็คือ DM Rhodes กับ Roman Reigns ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะเป็นเพื่อนรักกัน แต่แชมป์โลกมันก็มีได้แค่คนเดียว ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอย่างสูสีและดุเดือด และในที่สุด Roman Reigns ก็สามารถเอาชนะ DM Rhodes และคว้าแชมป์โลก WWE สมัยแรกไปครองได้สำเร็จ สมัยที่ 2 WWE Champion หลังจากที่ Roman Reigns ได้แชมป์แล้วนั้น แต่ก็น่าเสียดาย แกครองได้เพียงแค่ 5 นาที ก็ถูกเชมัสเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ตอนนั้น cash in แล้วก็ชิงแชมป์ไปได้ และใน Raw สัปดาห์ถัดมา Roman Reigns ได้มีโอกาส rematch กับเชมัสอีกหนึ่งครั้ง โดยตลอดทั้งแมตช์ Roman Reigns ก็ถูกโกงสารพัดจากไอ้ป๋าวิน แล้วก็ยังมีไอ้แก๊งนานาชาติขึ้นมาป่วนระหว่างแมตช์อยู่อีก พี่เรนแกก็คงคิดแล้วว่า ถ้ามึงจะโกงกันขนาดเนี้ย มึงก็เอาแชมป์ไปเลยเหอะ แต่ผลสุดท้าย ยังไงยังไงธรรมะก็ต้องเป็นฝ่ายชนะอธรรม มหาเทพก็คือมหาเทพ Roman Reigns สามารถล้มเชมัสได้ในที่สุด แล้วก็คว้าแชมป์ WWE เป็นสมัยที่ 2 ของตัวเอง สมัยที่ 3 WWE Champion หลังจากที่ Roman Reigns เป็นแชมป์ WWE นั้น พี่ลูกเขย Triple H ก็เกิดความไม่พอใจในตัวไอ้หนุ่มผมยาวคนนี้ เรียกง่ายๆอ่ะ กูไม่ชอบหน้ามึงอะว่างั้นเถอะ Triple H ได้สั่งให้ Roman Reigns ป้องกันแชมป์ในศึก Royal Rumble 30 คน และให้ออกมาเป็นคนแรก และถ้าถูกเหวี่ยงตกจากเวทีเมื่อไหร่ ก็จะเสียแชมป์ทันที แต่ต่อให้ Roman Reigns จะเทพขนาดไหน ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์ในแมตช์สุดโหดแมตช์นี้ได้ Roman Reigns ถูกเหวี่ยงตกจากเวทีในที่สุด และไอคนที่ได้แชมป์ไปก็คือไอ Triple H นี่แหละ ทั้งสองคนได้มีโอกาส rematch กันอีกหนึ่งครั้งในศึก WrestleMania ครั้งที่ 32 ในค่ำคืนนั้นมีคนดูนับแสนเป็นสักขีพยาน ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอย่างสูสีและดุเดือด ไอ Triple H ตัวแสบก็ใช้วิธีกลโกงสารพัด แต่แม้ว่าจะโกงขนาดไหน ก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของ Roman Reigns ได้ โดน spear เข้าไปซะจุก ถูกจับกดนับ 3 เสียแชมป์ไปในที่สุด ทำให้ Roman Reigns สามารถเป็นแชมป์ WWE สมัยที่ 3 ได้สำเร็จ แล้วก็ฉลองชัยชนะท่ามกลางเสียงเฮของคนดูทั้งสนาม สมัยที่ 4 Universal Champion หลังจากที่พิชิตแชมป์ WWE มาแล้ว 3 สมัย ครั้งนี้ก็จะขอหันมาพิชิตแชมป์ Universal กันบ้าง และการชิงแชมป์ในครั้งนี้มันไม่ง่ายแน่นอน เพราะเจ้าของแชมป์ก็คือ The Beast Brock Lesnar สองคนนี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งในศึก WrestleMania ครั้งที่ 34 ตอนนั้น Brock Lesnar เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ และมาในครั้งนี้ศึก SummerSlam 2018 Roman Reigns ขอแก้มืออีกหนึ่งครั้งท้าชิงแชมป์กับ Brock Lesnar ทั้งสองคนเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงและดุดัน Roman Reigns ถูกทั้ง Suplex City F5 แต่แกก็ยังไม่ยอมแพ้ ฉวยโอกาสหันมาจับ Brock Lesnar ใส่ท่า spear ได้สำเร็จจับกดนับ 3 ทำให้ Roman Reigns ได้แชมป์โลก Universal เป็นสมัยแรก และรวมกับแชมป์ WWE 3 สมัย ทั้งหมดรวมเป็นแชมป์โลก 4 สมัย สมัยที่ 5 Universal Champion ย้อนไปในศึก Payback ปี 2020 Roman Reigns ได้พลิกบทบาทมาเป็นคนเลวครั้งแรกในรอบ 6 ปี ในคู่เอกของศึก Payback 2020 นั้น เป็นการเจอกันระหว่าง The Fiend กับบรอนสโตแมนชิงแชมป์ Universal ไอ้สองคนเนี้ยก็เข้าสู้กันอย่างรุนแรงดุเดือด สู้กันจนเวทีพัง แล้วก็นอนหมอบกันทั้งคู่ และทันใดนั้นเพลงเปิดตัวของ Roman Reigns ก็ดังขึ้น Roman Reigns ออกมาพร้อมกับพอลเฮแมน พอลเฮแมนได้ยื่นสัญญาชิงแชมป์ Universal ในศึก Payback ให้กับ Roman Reigns เซ็น ไหนๆมันจะเป็นคนเลวทั้งทีนะ มันก็ต้องเลวให้ถึงที่สุด และการจะเลวที่สุดก็ต้องแบบนี้แหละ ออกมาชิงแชมป์ขณะที่คนอื่นเขานอนหมอบกันหมดแล้ว Roman Reigns ไม่รอช้า เอาเก้าอี้เหล็กขึ้นไปฟาดไอ้สองคนนั้นซะจนนอนหมอบกระแตตุ๋ย และในที่สุด Roman Reigns ก็เป็นฝ่ายชนะคว้าแชมป์โลก Universal มาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 2 และรวมกับแชมป์โลก WWE อีก 3 สมัย ตอนนี้พี่แกเป็นแชมป์โลกแล้วทั้งหมด 5 สมัย ซึ่งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ขณะที่ผมทำคลิปเนี่ย แกก็ครองแชมป์เข้าไปแล้ว 390 วันบวก ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีนักมวยปล้ำคนไหนที่หาญกล้าสามารถมากระชากแชมป์ไปจากแกได้ ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ